ชแวบแฮบแฮบสวัสดีสวีดัตยามเย็นเพื่อนๆวันนี้จับเสือได้นะ อ่ะเพื่อนๆมาชมพร้อมกันครับผมวันนี้นะเพื่อนๆนะเรามีเป็น Toyota นะ Tiger นะ หรือบอกสถานที่ตั้งว่า เห็นเดินยิ้ม
เลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบครับพี่พีถึงสองกิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองมาเจอพวกเรากันได้ครับพี่
จำมือหน่อยสุดยอดเลยน้ำตาจะไหล มีบทแค่นี้ใช่ไหมเหมือนน้องเอ็กซ์คนเลยนะมีบทนี้เดียว <laughs> โอเค อีกสักครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆนะวันนี้นะครับผมเรามีเป็น Toyota Tiger นะครับผมปี สองพันสอง นะเกียร์ธรรมดา สองจุดห้า นะครับ D โฟร์ ดี แล้วเพื่อนๆบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับรถสีเดิมเครื่องเดิมนะ นี่ครับผม สวยสะอาดนะครับสีสันโดยรวมก็ถือว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆนะรถเดิมๆพร้อมใช้งานเลยไม่แพงด้วยนะฮะนี่ครับผม D โฟร์ ดี นะเพื่อนๆนะแล้วก็เป็นภาษีหกเก้าด้วยใช้กันยาวถึงปีหน้ากันไปเลยนะฮะสี่ประตูสวยๆนะครับมาพร้อมกับแครี่บอย นะครับแล้วก็มีแหลกหลังคาให้ด้วยแหลกหลังคาอย่างเดียวก็ห้าหกพันนะฮะแครี่บอยอีกต้องหลายหมื่นนะสรุปคือคันนี้เนี่ยสวยมากๆแล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับแล้วก็แอบมีกันชนหลังเป็นสแตนเลสให้ไปด้วยไม่ถอดเลยนะจ๊ะดูท้ายสักนิดนึงน้องนิว นี่ฮะอันนี้ไม่ใช่เบาะคนไทยด้วยนะ
บอกอะไรอะพี่
เบาะญี่ปุ่นฮะ <laughs> เออแต่มันก็เรียกเบาะญี่ปุ่นก็ไม่รู้เลยก็เรียกก็เรียกตามกันมานะ แม็กไลเนอร์ท้ายเทยสวยสะอาดนะเพื่อนๆนะนี่ฮะ ครับผมแล้วก็เบาะญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังสวยอยู่เลยนะครับ ก็ถือว่านั่งได้นะเก็บของได้นะครับแล้วก็เป็นอเนกประสงค์ด้วยนะครับผมใครไม่ชอบอาจจะถอดออกนะครับแล้วก็ใช้เป็นแบบสี่ประตูเลยก็แล้วแต่ความสะดวกนะน้องนิวปิดท้ายเลยฮะ สีสันสวยงามนะครับ โอเคนะเนี่ยรถก็ถือว่าสวยเรียบร้อยนะนะครับ แทบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับโดยรวมก็ถือว่าสวยงามนะครับสีสันก็ นะครับ งดงามอยู่ นะครับ สวยมากๆนะครับคันนี้แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะ สวยจริงๆนะฮะ แล้วก็แครี่บอยเอยอะไรเอยเนี่ยก็สวยสะอาดหมดเลยนะครับมีปีกหลังให้ด้วยนะครับแล้วก็ไล่ฝ้าด้านหลังก็ยังใช้งานได้อยู่นะ แผงประตูอ่ะก็ยังสวยสะอาดนะนะครับ นี่เปิดประตูปุ๊บเนี่ยยังใช้งานได้เลยใช่ไหมอ๋อพอเสียบกุญแจปุ๊บแล้วเปิดประตูจะมีเสียงสัญญาณเตือน อืมอุปกรณ์ไฟฟ้าใช้ได้นะสตาร์ทเลยนะน้องนิวนิดนึง รถติดทึ่งเพื่อนๆเอ๋ยนะครับช่องแอร์นะครับดูก่อน ดูแอร์นี่เย็นมากนะ นี่ครับ คอนโซลกลางนะครับแล้วก็ฟอนต์มี พี แอม ให้ด้วยนะฮะเกียร์ธรรมดานะครับรถสวยๆเลยนะครับ ที่เก็บของนะครับก็ไม่มีแตกหักนะฮะเดี๋ยวขอดูฝาก่อนนิดนึงฮะเหมือนมีอะไรหล่นเมื่อกี้ อ๋อเปิดได้นะครับวางแก้วน้ำนะครับ เบาะกำมะหยี่ก็ถือว่ายังไม่ขาดนะ ก็ยังถือว่าสวยงามทั้งสองตัวเลยนะครับแถวที่สองว่าไงฮะ แผงประตูสวยสะอาดทุกบานเพื่อนๆนะครับแล้วก็เบาะกำมะหยี่แล้วก็พนักแขนนะครับก็ยังใช้งานได้เบาะด้านหน้านะครับด้านหลังก็ไม่มีขาด ตรงนี้เปิดนี่คือเก็บอะไรฮะอ๋อเครื่องเสียง
ใช่ครับพี่
โอ้ยมีเครื่องเสียงด้วยเนี่ย
เดี๋ยวผมเปิดให้ฟัง
ใช้ได้เลยเนาะ เจ๋งๆก็เลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็ แคปเนี่ยสามารถเปิดได้ด้วยใช่ไหมน้องนิวนะฮะเดี๋ยวเราเปิดพี่ดูนิดนึงอ๋อมีตัวล็อกนะครับแล้วก็ปิดเปิดได้
ใช่ เปิดซ้ายขวาได้พี่
โอเคฮะเปิดซ้ายขวาได้แล้วแล้วขวาซ้ายได้ไหม
ขวาซ้ายก็ได้ครับ
คือพี่ถนัดขวาฮะ
ได้ครับพี่
ได้นะไม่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 โกรธกันนะ
ได้ครับพี่
อ่ะโอเคนะครับอย่างที่บอกนะฮะเนี่ยมีแหลกหลังคาให้ด้วยนะครับ เนี่ยก็ยังสวยนะ เดิมบางสะอาดนะเพื่อนๆนะ ขอดูกระจกไฟฟ้าหน่อยได้ไหม
ได้ครับพี่
อ่ะตรงนี้เขาไปนั่งหน่อย
นิดเดียวพอ
ใช้ได้หมดเลยนะนิดเดียวพอนิดเดียวพอ นี่ฮะ โอเคเรียบร้อยพอแล้วฮะเดี๋ยวมาเลยฮะเดี๋ยวดูห้องเครื่องดีกว่าเข้าไปทำไมเนี่ย
ให้นิดเดียว
<laughs> ห้องเครื่องเขาสวยสะอาดแล้วเพื่อนๆนะดูสติกเกอร์ก่อนนะครับตรงนี้นะฮะเดิมหมดเลยคันตรงคันหน้าสติกเกอร์เนี่ยเดิมหมดเลยนะนะครับตัวลงตัวเลขเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับ D โฟร์ ดี นะสวยสะอาดเลยนะเพื่อนๆนะ เนี่ยครับ สวยสะอาด แผ่นเพจเดิมนะครับ สติกเกอร์เดิมนะครับสวยงาม อ๋อลืมบอกไปเป็นเทอร์โบด้วยนะครับ สวยๆเลยนะดู โอเคอ่ะ นะครับใช้ได้ไม่แพงด้วยเพื่อนๆนะครับราคานี้บอกเลยว่าต้องรีบแล้วนะจ๊ะ จูบุโตโยต้านะครับ Tiger นะครับ D โฟร์ ดี ปี สองพันสอง นะครับเกียร์ธรรมดาสี่ประตูนะครับแล้วก็ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะฮะมีแครี่บอยหลังด้วยนะครับแล้วก็มีแหลกหลังคาด้วย บอกเลยว่าคันนี้ไม่แพงเพื่อนๆอือหือเอาไปใช้กัน รถยอดนิยมตลอดกาลนะผมบอกเลย Toyota Tiger เนี่ยมาคู่กับพวกอย่าง ที เอฟ อาร์ นะแล้วก็พวกดากระต่ายครับนะครับอีกค่ายหนึ่งของ Isuzu แต่ว่าใช้ได้ดีทั้งคู่เลยนะ สวยงามพระรามแปดพระรามเก้าจริง บอกเลยราคานี้ไม่แพงเพื่อนๆรับไปเลยที่หนึ่งแสนสองหมื่น ห้าพันบาทพอเพื่อนๆเอ่ยรับไปเลยนะจ๊ะมีอยู่สองคันนะเรามีสีทองคันหนึ่งด้วยนะครับราคาเท่ากันเลยนะครับปีเดียวกันด้วยนะครับก็แล้วแต่ชอบสีแล้วแต่ชอบแบบเลยเพื่อนๆนะก็มาจับจองกันได้นะครับผมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผม ชื่อช่อง พี พี แล้วก็ดู Channel นะในช่อง YouTube เรานั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกแอปพลิเคชันหลายๆแอปเนี่ยก็ชื่อเดียวกันเลยนะครับฝากไว้ด้วยครับกดฝากกดติดตามช่องนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจพวกเราเราจะได้ผลิตรถสวยๆดีๆถูกมาฝาก เอฟ ซี กันนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันต่อพี่หน้าสวัสดีครับ